ประกันสังคมให้สิทธิ์ลาคลอดบุตรเพิ่ม เริ่มใช้ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รายละเอียดตามที่จะกล่าวนี้นะคะ หนึ่ง ลาคลอดบุตรจากเดิม เก้าสิบแปด วัน เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สอง ลาดูแลบุตรป่วย เพิ่มสิทธิ์ลาได้อีก สิบห้า วัน ในกรณีบุตรเจ็บป่วย โดยได้รับค่าจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม คู่สมรส ลาช่วยดูแลคลอดบุตรได้ สิบห้า วัน โดยได้รับค่าจ้างเต็มจำนวน สี่ คุ้มครองลูกจ้างแบบจ้างเหมาบริการในหน่วยงานรัฐ ให้ได้รับสิทธิประโยชน์เทียบเท่าลูกจ้างทั่วไป เช่น ค่าแรงวันหยุด และสิทธิการลา รายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามประกันสังคมได้ทุกพื้นที่นะคะ